สวัสดีค่ะนะคะ ก็มาพบกันค่ะในรายการ Take Care ดูแลกันและกันนะคะโดยบอลลุ่งเบลลิสค่ะในช่องแฟนเพจของชุด สุขภาพเบลลิสนะคะเบลลิสเพื่อสุขภาพค่ะในไลฟ์สดทุกวันอังคารตอนเที่ยงนะคะวันนี้ก็ เราก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งค่ะในช่วงแรกที่รุ่งต้องเกริ่นทุกครั้งก็คือเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะคะที่เป็นเพื่อนใหม่อะค่ะที่ ยังไม่เคยได้ฟังแล้วก็เข้ามาในวันนี้นะคะ เพียงแค่กดแชร์3แชร์ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะให้หนังสือเล่มนี้เลยค่ะส่งไปถึงบ้านนะคะศิลปะในการดำเนินชีวิตค่ะก็อยากให้เพื่อนๆลองเอาไปอ่านดูอ่านจบแล้วก็เอาไปให้เพื่อนๆเราต่อนะคะลุงก็อยากจะ ช่วยครูบาอาจารย์นะคะที่ท่านให้ลุงได้มีโอกาสได้ไปฝึกฝนแล้วก็ได้นำมาใช้ในชีวิตประจำวันก็เลยอยากจะเอาตรงเนี้ยมาบอกต่อแล้วก็มาเผยแพร่ค่ะทุกศาสนาสามารถอ่านเล่มนี้ได้เหมือนกันหมดไม่ใช่เฉพาะศาสนาพุทธนะคะก็อันนี้เป็นบทสอนโดยท่านอาจารย์โกเอนกาค่ะก็มีโอกาสก็อยากจะแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับเพื่อนๆนะคะ ส่วนเพื่อนที่เข้ามาบ่อยแล้ววันนี้แอดมินดิฉันนะคะเธอเริ่มโหดแล้วค่ะเธอบอกว่าขอว่าเพื่อนที่เข้ามาแล้วนะคะที่แชร์แล้วเนี่ยขอวันนี้ขอ8แชร์ค่ะ8แชร์ก็จะให้ผ้าขนหนูค่ะ สีน่ารักเนาะสีพาสเทลนะคะให้ผ้าขนหนูไปเลยค่ะใครที่กดตั้งแต่8แชร์ขึ้นไปเราก็ให้ทุกคนเลยนะคะช่วงนี้ใกล้ปีใหม่แล้วด้วยก็แจกค่ะดิฉันก็ชอบแจกอยู่แล้วด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็ยังคงรอเพื่อนๆอยู่นะคะก็ก่อนอื่นนะคะขออนุญาตแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนิดนึงแล้วกันนะคะชื่อรุ่งอรุณมงคลเดชค่ะเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ชุดที่ช่วยในการดูแลกระดูกสันหลังที่เป็นนวัตกรรมใหม่แล้วก็เป็นหนึ่งเดียวในโลกในขณะนี้นะคะในนามเบลลิสค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะวันนี้เราจะมาพูดในหัวข้อ เรื่องข้อเข่าเสื่อมค่ะรู้ไว้ตอนนี้ก็ดีนะคะเพราะว่าอะไรหลายคนคิดว่าการที่ข้อเข่าเสื่อมเนี่ยหลายคนก็มักจะคิดว่า มันน่าจะรอให้เราแก่ก่อนหรือเปล่าแต่จริงๆไม่ใช่นะคะเพื่อนๆจริงๆไม่ใช่ว่า เกิดกับคนแก่เท่านั้นนะคะคนเป็นหนุ่มเป็นสาวอย่างเราเนี่ยแล้วโดยเฉพาะเลข5ขึ้นไปอย่างลุงเนี่ยค่ะก็มีโอกาสเป็นได้แล้วค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวเราค่อยๆติดตามกันไปนะคะเพื่อนๆก่อนอื่นเรามาคุยกันก่อนนะคะว่า ข้อเข่าเสื่อมเนี่ยค่ะ มันเป็นยังไงแล้วเราจะสังเกตได้ยังไงนะคะสิ่งแน่ๆก็คือการปวดเข่ามันจะต้องเกิดแน่ๆค่ะแต่วันนี้เราต้องลองสังเกตอาการปวดเข่าก่อนเพราะว่าอาการปวดเข่าเนี่ยมี2แบบค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ เดี๋ยวนะคะ ลุงขอดูคอมเมนต์ว่าเสียงชัดภาพชัดนะคะ โอเค <laughs> นะคะอาการปวดเข่ามี2แบบค่ะเพื่อนๆก็คืออาการแรกก็จะปวดรอบเข่านะคะหรือหน้าขาที่ร้าวลงไปถ้าอาการแบบนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าไม่ใช่เกิดจากข้อเข่าเสื่อมแต่มันเกิดจากหลังค่ะมันเกิดมาจากอาการที่ปวดหลังก่อนนะคะแล้วมันจะปวดร้าวไปที่หน้าขาแล้วก็ปวดรอบๆเข่านะคะถ้าเรารักษาอาการปวดหลังได้อาการนี้ก็จะหายไปค่ะซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยมันเกิดจากหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทค่ะเพื่อนๆดังนั้นนะคะถ้าเราปวดรอบเข่าปวดหน้าขาเนี่ยให้รู้เลยว่าไม่ได้เกิดจากอาการข้อเข่าเสื่อมข้อที่2นะคะอาการปวดที่2ก็คือปวดที่ข้อเข่าเลยค่ะปวดที่ข้อเข่าเลยแรกๆเนี่ยมันจะเริ่มปวดจากด้านในก่อนนะคะปวดน้อยๆก่อนมันอาจจะมีอาการเช่นอาการ เสียวหรือบางทีนะคะเพื่อนๆมันจะมีเสียงดังกรอบแกรบก่อนในช่วงแรกที่เราลุกนั่งหรือเราทำกิจวัตรนะคะมันเสียงดังก่อนนะคะซึ่งถ้าเป็นในวัยหนุ่มสาวเนี่ยไม่น่าจะเกิดจากข้อเข่าเสื่อมส่วนใหญ่แล้วเนี่ย อาการเสียงดังเนี่ยถ้าในวัยหนุ่มสาวนะคะมันจะเกิดจากเอ็นด้านในเดี๋ยวเพื่อนๆจะมาดูภาพตรงนี้ก่อนมาทำความรู้จักก่อนนะคะหลังจากที่เราปวดทางด้านในเข่าแล้วก็จะเริ่มค่อยๆปวดในข้อเข่าปวดมากขึ้นเวลาเราทำใช้งานในข้อเข่ามากขึ้นนะคะลุกเดินลุกนั่งยืนเดินนั่งนอนหรือนั่งพับเพียบนั่งกับพื้นนานๆเนี่ยก็จะมีอาการแล้วก็ถ้าหากอาการมากขึ้นเรื่อยๆจนรบกวนชีวิตประจำวันเช่นไม่สามารถไปทำงานได้ไม่สามารถเดินได้ไม่สามารถนอนหลับได้เนี่ยก็ควรไปพบแพทย์แล้วนะคะเพื่อนๆอันนี้เรียกว่าอาการปวดจากอาการที่เริ่มที่จะเป็นจากข้อเข่าค่ะนะคะคราวนี้เรามาทำความรู้จักในข้อเข่ากันก่อนนะคะเพื่อนๆว่าหัวเข่าเราเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะหัวเข่าเรานะคะมันจะมีกระดูกที่ปนๆอยู่ด้านหน้าปนๆอยู่ด้านหน้าเวลาเรางอเข่านะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ มันจะปนๆอยู่ด้านหน้าเนี่ยเราเรียกว่ากระดูกสะบ้าตรงนี้นะคะตรงนี้ด้านหน้าเป็นเหมือนกลมๆสามเหลี่ยมนะคะแล้วมันเชื่อมต่อกระดูกด้านบนก็คือกระดูกโคนขาค่ะแล้วคราวนี้ตรงนี้ค่ะมันจะมี หมอนรองกระดูกค่ะเพื่อนๆหมอนรองกระดูกทั้งด้านนอกแล้วก็ด้านในนะคะส่วนที่ทำเชื่อมระหว่างกระดูกโคนขากับกระดูกหน้าแข้งเนี่ยมันจะมีตัวเอ็นนะคะ เอ็นเข่าด้านนอกแล้วก็เอ็นเข่าด้านในตัวนี้ที่ลุงพูดเมื่อกี้ค่ะว่าเวลาเรามีเสียงดังกรอบแกรบในวัยหนุ่มสาวเนี่ยส่วนใหญ่มันเกิดจากเอ็นเข่ามากกว่าที่เกิดจาก ตรงช่วงหมอนรองกระดูกเข่านะคะแล้วด้านล่างนี่ก็เป็นกระดูกหน้าแข้งแล้วก็กระดูกน่องอันนี้ทำความรู้จักกันก่อนนะคะเพื่อนๆนะคะคราวนี้เวลา ข้อเข่าเสื่อมข้อเข่าเสื่อมจะเป็นยังไงนะคะเวลาข้อเข่าเสื่อมเนี่ยมันเกิดจากการที่ผิวกระดูกอ่อนของเรานะคะสึกมันเสียดสีกันนะคะมันเสียดสีกันแล้วเริ่มมีกระดูกงอก อย่างเงี้ยหินย้อยพวกหินงอกหินย้อยเนี่ยนะคะแล้วพอกระดูกมันเสียดสีกันเสียดสีกันเมื่อสักครู่เนี่ยที่เห็นหมอนรองกระดูกนะคะ เนี่ย หมอนรองกระดูกเนี่ยมันเป็นตัวที่รองไว้ กันการป้องกันการเสียดสีอะค่ะหรือเวลาเสียดสีแล้วเราจะไม่รู้สึกเจ็บแต่คราวนี้พอมันเสียดสีไปนานๆเสียดสีไปนานๆเนี่ยค่ะหมอนรองกระดูกตรงนี้มันสึกออกสึกออกสึกออกจนเข้าไปถึงเนื้อกระดูกเนี่ยค่ะเนื้อแดงๆเนี่ยสีแดงๆเนี่ยเนื้อกระดูกเราก็จะเกิดอาการเจ็บค่ะเพื่อนๆและในส่วนที่สีกันไปสีกันมาเนี่ยมันก็จะเกิดมีกระดูกงอกเกิดขึ้นนะคะพอมีอาการเหล่านี้เกิดขึ้นเราอะค่ะก็จะทำให้เราเนี่ยเดินไม่คล่องเดินไม่สะดวกและที่สำคัญมากๆมันจะมีอาการบวมปวดบวมแดงร้อนนะคะแล้วบางทีเนี่ยร่างกายก็จะสร้างน้ำอะค่ะน้ำออกมาทำให้เข่าเราเนี่ยเกิดมีน้ำแล้วบวมมากขึ้นมากขึ้นแล้วเราก็เดินไม่ได้นะคะอันนี้ก็คือเป็น ลักษณะของข้อเข่าเสื่อมคราวนี้เรามาดูต้นเหตุดีไหมคะมันเกิดจากอะไรเพื่อนๆ โอ้ยพี่อ้อยเธอน่ารัก คือเธอจะเป็นแฟนตัวยงพี่หญิงน่ารักมากกดหัวใจมารัวๆเลยค่ะขอบคุณมากมาสองคนนี้ดิฉันก็คุ้มแล้วค่ะดิฉันกะว่าไม่มีใครอ้างคุณสายลมมาด้วยมา <laughs> ขอบคุณค่ะเอามา3คนนี้ดิฉันก็เริ่มรู้สึกว่าคุ้มแล้วค่ะพอแล้วนะคะอ่ะ ต้นเหตุของโรคข้อเสื่อมนะคะในวัยทำงานเนี่ยเกิดจากอะไรอันนี้ในวัยทำงานนะคะเกิดจากอันแรกเลยน้ำหนักตัวเยอะค่ะก็คือ ความอ้วนโรคอ้วนคือพอเราอ้วนเนี่ยน้ำหนักตัวเยอะการกดทับลงบริเวณเข่าเนี่ยก็จะมากเวลาเราไปหาหมอสังเกตไหมคะใครที่เป็นปวดเข่าไปหาคุณหมอคุณหมอก็บอกสิ่งแรกที่จะต้องทำคือ ลดน้ำหนักตัวลงก่อนเลยลำดับแรก อันที่สองนะคะคนในวัยทำงานที่เป็นโรคข้อเสื่อมที่เกิดขึ้นได้เนี่ยก็เกิดจากการออกกำลังกายที่ผิดวิธีค่ะทำให้เข่าเนี่ยเสียดสีกันมากแล้วทำให้เราเรียกว่าข้อเข่าสึกนะคะสึกแล้วก็มีหินมาเกาะหิน แคลเซียมอะไรค่ะหินปูนเนี่ยมาเกาะนะคะเราก็จะมีอาการบาดเจ็บที่เข่านะคะแล้วต่อไปก็คืออุบัติเหตุค่ะเพื่อนๆอุบัติเหตุบางคนเนี่ยค่ะเกิดอุบัติเหตุที่ เข่ามาก่อนนะคะเกิดกระแทกหรือว่าเกิดอุบัติเหตุที่สะโพกมาก่อนนะคะเพราะฉะนั้นคนที่เป็นโรคข้อเสื่อมในวัยทำงานเนี่ยมันเกิดได้หลายสาเหตุและอย่างที่ผู้หญิงมักจะเป็นมากกว่าผู้ชายด้วยนะคะก็คือว่าใส่ส้นสูงบ่อยๆค่ะเมื่อก่อนรุ่งก่อนที่รุ่งจะมาทำผลิตภัณฑ์ของตัวเองเนี่ยนะคะก่อนที่จะมาเน้นเรื่องสุขภาพเนี่ยเมื่อก่อนดิฉันก็ใส่ส้นสูงค่ะเพราะว่า เรามีความรู้สึกว่าเอ้ยใส่ส้นสูงแล้ว มันสวยอ่ะมันดูดีแต่ว่าถ้ายิ่งใส่ไปนานๆเนี่ยนะคะมันจะทำให้ การกดเนี่ยกดที่ข้อเข่าค่ะเพื่อนๆมันก็เลยทำให้ข้อเข่าเรามีโอกาสเสื่อมได้เร็วขึ้นนะคะ คราวนี้ นอกจากนี้นะคะเราก็จะพบในวัยผู้สูงอายุคราวนี้จริงๆแล้วเนี่ยลุงอยากบอกเลยนะคะว่ายังไงเวลาเราอายุเยอะขึ้นเยอะขึ้นเนี่ยเราหนีไม่พ้นแน่ๆค่ะแต่เราจะทำยังไงให้ร่างกายเราเนี่ยเสื่อมช้าลงนะคะแล้วก็มีอาการต่างๆเหล่านี้น้อยลงหรือไม่มีเลยค่ะไม่มีเลยคุณช้องมาแล้วดิฉันดีใจนะคะพวกคุณมาเนี่ยดิฉันก็รู้สึกว่ามีกำลังใจพูดค่ะ <laughs> นะคะขอบคุณนะคะแล้วนอกจากนี้ค่ะนอกจากที่เราจะพบในวัยผู้สูงอายุในวัยทำงานก็เกิดขึ้นได้อย่างที่ลุงบอกเนี่ยค่ะหนุ่มสาวที่ใส่ส้นสูงเดินเยอะๆยืนนานๆน้ำหนักตัวเยอะอุบัติเหตุแล้วก็จะมีโรคบางชนิดค่ะเช่นโรคข้อโรครูมาตอยด์เกาต์อย่างเงี้ยพวกนี้นะคะที่จะทำให้ข้อเข่าของเราเนี่ยเสื่อมได้นะคะดังนั้นเนี่ยค่ะใครที่เข้าข่ายนี้ก็ต้องระมัดระวังแต่สำหรับพวกเราเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าข่ายนะคะแต่ดิฉันคิดว่าดิฉันเริ่มเห็นเพื่อนๆดิฉันเป็นกันมากขึ้นแล้วค่ะแล้วก็ คุณพ่อคุณแม่เราเริ่มมีอาการเหล่านี้แล้วค่ะก็ฟังไว้นะคะแล้วก็เอาไปดูแลคนที่เรารักแล้วกันนะคะคราวนี้มาดูอาการ6อาการแรกในระยะแรกที่เราควรรู้นะคะอาการแรกก็คืออันนี้ดิฉันได้มาจากรามาช่องของคุณหมอนะคะโรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะก็ขออนุญาตเอามาบอกต่อแล้วกันนะคะก็คืออาการแรกนะคะกล้ามเนื้อต้นขาเนี่ยค่ะจะเริ่มรีบนะคะแล้วก็ข้อเข่าจะเริ่มโก่งสังเกตไหมคะเห็นในผู้สูงอายุเนาะข้อเข่าจะเริ่มโก่งหลวมแล้วก็เบี้ยวผิดรูปค่ะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยค่ะถ้าข้อเข่าเราเริ่มโก่งแล้วบางคนนะคะเชื่อไหมคะว่าเขาชิน เขาไม่รู้สึกปวดนะคะคือเขาทำงานหนักมากแล้วเข่าโก่งขาโก่งออกมาแล้วเนี่ยยังไม่รู้สึกปวดเลยอะแต่ว่าพอเดินอย่างนั้นไปนานๆนะคะมันก็จะเริ่มมีอาการต่างๆตามมามากขึ้นนะคะอาการที่2ค่ะก็คือจะเริ่มปวดเข่าเวลามีการเคลื่อนไหวแล้วค่ะเพื่อนๆนะคะเช่น เดินขึ้นลงบันไดนะคะแต่ว่าอาการจะดีขึ้นเมื่อเราหยุดพักนะคะอย่างเช่นได้พักขาพักเข่าแล้วก็จะดีขึ้นค่ะเพื่อนๆนะคะ นี่คืออาการที่2นะคะในระยะแรกนะคะอาการที่3ค่ะก็มีอาการข้อฝืดนะคะ แล้วก็มีการเรียกว่าข้อมันติดนะคะข้อติดเคยเป็นไหมคะ เวลาเราอยู่ในท่าเดิมนานๆหรือเวลาเราหยุดการเคลื่อนไหวนานๆเนี่ยข้อมันติดอย่างเช่นตอนเช้าอ่ะ เรานอนนานใช่ไหมคะตอนเช้าก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยข้อของเราเนี่ย มันไม่ค่อยเหมือนเดิมอ่ะต้องสักพักแล้วค่อยลุกขึ้นมาอันนี้ไม่ใช่ลุงหรอกนะคะคนใกล้ตัวจะเริ่มนะคะอาการที่4ค่ะก็คือเหยียดหรือ งอข้อเข่าได้ไม่ค่อยสุดนะคะเริ่มเหยียดขาได้ไม่สุดและงอข้อเข่าได้ไม่สุดแล้วนะคะ อาการที่5นะคะ เมื่อขยับข้อแล้วเริ่มมีเสียงค่ะเริ่มรู้สึกถึงอาการเสียดสีละเริ่มมีเสียงดังก๊อบแก๊บในกระดูกแล้วค่ะแล้วก็อาการที่6ค่ะเริ่มปวดค่ะปวดบวมแดงร้อนนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราเริ่มมีอาการเหล่านี้แล้วเนี่ยแสดงว่ามันเริ่มเป็น ระยะเริ่มแรกแล้วค่ะเพื่อนๆนะคะดังนั้น คุณพี่อ้อยเป็นแน่นอนค่ะดิฉันเป็นห่วงนะคะเพราะว่าคุณพี่อ้อยมีแนวโน้มที่จะเป็นกระดูกพรุนนะคะน้ำหนักตัวน้อยเกินไปนะคะ ก็ อันนี้คืออาการระยะเริ่มแรกของข้อเข่าเสื่อมนะคะ คราวนี้ หลังจากที่เรามีอาการระยะเริ่มแรกอาการระยะที่2ก็คือเราจะเริ่มเข้าสู่ระยะรุนแรงค่ะก็คือเริ่มปวดมากขึ้นและเริ่มมีความรู้สึกว่าเขากระทบกระเทือนกับชีวิตประจำวันของเราและเราเริ่มรู้สึกทำงานได้ไม่ค่อยดีแล้วค่ะแล้วก็เดินเหินไปไม่ค่อยสะดวกค่ะอย่างบางทีเนี่ย เคยเดินอยู่ใกล้ๆแค่นี้ค่ะ500เมตรเริ่มเดินได้แค่300เมตรหรือ100เมตรแล้วสักพักก็เริ่มเดินไม่ได้อันนี้ก็เรียกว่าต้องไปพบคุณหมอแล้วค่ะแล้วถ้าปวดบวมมากๆนะคะไม่ต้องรอให้ถึงขนาดเดินไม่ได้นะคะก็ไปหาคุณหมอได้แล้วค่ะหรือบางคนเนี่ยค่ะปวดมากพักก็แล้วอะไรก็แล้วนะคะทำทุกอย่างแล้วเนี่ยแล้วก็นอนไม่หลับแล้วเนี่ยก็ไปพบคุณหมอได้แล้วค่ะนะคะซึ่งตรงนี้แหละค่ะอยากบอกว่าแล้วเราจะดูแลตัวเองในเบื้องต้นยังไงคะที่จะป้องกันโรคข้อเข่าเสื่อมอันนี้เราทราบแล้วนะคะว่าพยาธิสภาพเวลาข้อเข่ามันเกิดการเสื่อมเนี่ยมันจะทำให้ผิวข้อเราสึกหรอต่างๆเกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นมานะคะแล้วเราจะดูแลตัวเองยังไงนะคะ วิธีการดูแลในเบื้องต้นนะคะอันนี้เดี๋ยวลุงจะ แนะนำนะคะก็คือว่าในการดูแลเนี่ยเราจะดูแลอยู่3แบบนะอันแรกก็คือไม่ใช้ยาค่ะซึ่งเน้นย้ำว่าเราไม่อยากให้ทุกท่านใช้ยาเลยนะคะ อยากบอกว่าจริงๆถ้าเป็นไปได้เนี่ยไม่กินยาจะดีมากนะคะซึ่งการไม่ใช้ยาเป็นพื้นฐานเบื้องต้นที่ลุงอยากจะแนะนำก็คืออันแรกนะคะ ลดการใช้การกดบริเวณข้อเข่าค่ะถ้าเราเริ่มรู้สึกว่าเราปวดเข่าเรามีอาการเบื้องต้นเมื่อสักครู่นี้แล้วเนี่ยค่ะให้ลดอาการการใช้ แรงกดที่ข้อเข่าอย่างเช่นคนที่น้ำหนักตัวมากๆนะคะเราก็ลดน้ำหนักตัวลงแล้วก็การเดินยืนนานๆเนี่ยเวลาเราต้องทำงานที่ต้องยืนเดินนานๆเนี่ยก็ทำงานแบบ20-20จำได้ไหมคะกด20-20 2จำได้ป่ะคะ20 20 20อะค่ะ ก็คือทำงานประมาณ20นาทีพักค่ะพักนะคะพัก20วิแล้วก็ถ้าต้องยืนเนี่ยก็นั่งพักก่อนนั่งพักอย่ายืนประเภทยืนติดต่อกันนานๆเลยนะคะแล้วก็ถ้าเรามีอาการ ปวดบวมนะคะบวมแดงก็ให้ใช้วิธีการประคบด้วยน้ำร้อนค่ะเพื่อนๆนะคะประคบน้ำร้อนประคบความร้อนนะคะประคบความร้อนไม่ใช่เอาน้ำร้อนมาประคบเดี๋ยวจะกลายเป็นลวกไปนะคะก็คือประคบร้อนค่ะประคบร้อนเพื่อลดอาการปวดบวมนะคะแล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมค่ะเพื่อนๆปรับเปลี่ยนพฤติกรรมบางสิ่งบางอย่างนะคะแล้วนอกจากนี้เราก็ควรที่อันนี้ลุงพูดแล้วเรื่องลดน้ำหนักตัวให้น้ำหนักตัวอยู่ในเกณฑ์ที่พอเหมาะพอดีนะคะแล้วก็ออกกำลังกายค่ะออกกำลังกายเนี่ยเดี๋ยววันนี้ลุงจะมีท่าบางท่านะคะที่ช่วยในการป้องกันข้อเข่าเสื่อมแล้วก็ช่วยสำหรับคนที่เป็นข้อเข่าเสื่อมแล้วด้วยนะคะแล้วนอกจากนี้ค่ะสำหรับคนที่มีอาการปวดบวมแล้วเนี่ยหรือการที่ลงน้ำหนักได้ไม่เท่ากันในขาทั้งสองข้างแล้วเนี่ยนะคะควรใช้ไม้เท้าค่ะแต่เวลาใช้ไม้เท้าเนี่ยแนะนำว่าให้ใช้ไม้เท้าในข้างที่เราไม่เป็นนะคะเพราะว่าจะได้ เฉลี่ยน้ำหนักไปที่ข้างที่ไม่เป็นนะคะเพื่อนๆนะคะอันนี้คือการดูแลตัวเองแบบไม่ใช้ยาค่ะแล้วใช้ยาเนี่ยต่อเมื่อ ต้องปรึกษาแพทย์ค่ะอันนี้ต้องไปปรึกษาแพทย์หมายความว่าเกิดอาการระยะรุนแรงแล้วก็ใช้ยานะคะแล้วสุดท้ายก็คือการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเป็นข้อเข่าเทียมค่ะซึ่งลักษณะข้อเข่าเทียมเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะเพื่อนๆนะคะ ที่จะรองเข่าเวลาปกติข้อเข่าเสื่อมมันจะเกิดจากการที่เราสึกแล้วมันกินเข้าไปในเนื้อเข่าใช่ไหมคะเราทำให้เราปวด เวลาหมอเข้าผ่าตัดเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนใส่ข้อเข่าเทียมนะคะเข้าไปแทนไอ้ตัวที่สึกก็คือเหมือนเราปาดเข่าบริเวณที่มันเกิดเนื้องอกหินงอกหินย้อยขึ้นมาเนี่ยนะคะแล้วก็ ตรงที่มันสึกลงไปเนี่ยนะคะแล้วเขาก็ใส่ข้อเข่าเทียมซึ่งวิธีการนี้ต้องใช้เงินค่อนข้างเยอะค่ะเพราะว่าญาติญาติลุงเมื่อก่อนเนี่ยนะคะก่อนที่ลุงจะมาทำชุดนี้เขาก็ไปผ่าตัดข้อเข่าเหมือนกันก็ ถ้าโรงพยาบาลดีๆก็เป็นแสนหลายๆแสนนะคะแต่ถ้าของรัฐบาลก็อาจจะถูกหน่อยแต่อย่างน้อยก็หลักหลายๆหมื่นค่ะเพื่อนๆดังนั้นนะคะเราหันมาดูแลตัวเองก่อนดีไหมคะก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นนะคะซึ่งอยากบอกว่าเราก็จะมีท่าบริหารนะคะ ท่าบริหารกล้ามเนื้อที่จะช่วยลดอาการปวดข้อเข่าด้วยค่ะ วันนี้มีมาฝาก10ท่าค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราลองไปพร้อมๆกันนะคะ แต่ก่อนจะไปพร้อมๆกันมีคำถามค่ะมีคำถามแรก อันนี้เมื่อเช้าเนี่ยลุงไปเดินดูข้างคอนโดมา <laughs> เห็นมันน่ารักดีค่ะเป็นพรมเช็ดเท้าดักจับฝุ่นนะคะน่ารักมากๆแล้วก็นุ่มมากๆนะคะอันนี้ก็เอามาแจกเพื่อนๆแล้วกันนะคะคำถามแรกนะคะคำถามแรก อยากถามว่า อาการในระยะเริ่มแรกของการปวดเข่าหรือข้อเข่าเสื่อมเนี่ย มี6อาการใช่ไหมคะเมื่อสักครู่นี้ตอบมา1อาการค่ะเพื่อนๆตอบมา1อาการค่ะอะไรก็ได้ใน6อาการนั้นนะคะเพื่อนตอบมาเลยค่ะแล้วก็ทิ้งไว้ใน คอมเมนต์ค่ะเดี๋ยวแอดมินของเราก็จะเข้าไปดูแล้วก็ให้ของแจกไปถึงบ้านเพื่อนๆเองนะคะ คราวนี้มาถึงท่าบริหารค่ะท่าแรกนะคะให้นั่งแล้วก็ยกขาวางบนเก้าอี้ค่ะพยายามเหยียดเข่าให้ตรงเห็นไหม พยายามเหยียดเข่าให้ตรงลุงขออนุญาตนะคะ พยายามเหยียดเข่าให้ตรงอย่างนี้ค่ะแล้วเกร็งบริเวณลูกสะบ้าที่อธิบายเมื่อสักครู่นี้เห็นเปล่าวะ ต่ำ เห็นไหมคะเห็นภาพป่ะ อ๋อไม่เห็นค่ะดิฉันยกต่ำไป นะคะ นับ1ถึง10นะคะในใจหรือออกเสียงก็ได้ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็สลับค่ะสลับนะคะเวลานั่งโทษนะคะให้นั่งหลังตรง เห็นปะ เห็นนะคะ เวลานั่งให้นั่งหลังตรงนะคะเพื่อนๆนั่งหลังตรงนะคะทำงี้กระดกปลายเท้า นับ อ้าวเสียง ภาพหายค่ะ
ยังอยู่นะคะ
ยังอยู่ <laughs> นับค่ะเพื่อนๆนับไปพร้อมกัน1 2 3ยืดหลังตรงนะคะ4 5 6 7 8 9 10นะคะ สลับทำอย่างนี้ค่ะทั้งสองข้างนี่คือท่าที่1แล้วก็ท่าที่2นะคะ ท่าต่อไปค่ะท่าที่3นะคะให้นั่งไขว้ขาค่ะโดยขาลงกดลงบนเข่าล่างนะคะแล้วให้เข่าล่างเนี่ยขาล่างเนี่ยเหยียดขึ้นเกร็งค่ะ เกร็ง เกร็งแล้วก็นับค่ะเห็นไหมเห็นขาไหม
เห็นค่ะ
นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10สลับทำอีกข้างหนึ่งนะคะ สลับทำอีกข้างกดเข่าบนไว้เกร็งขาล่างนับค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะ โต๊ะนี้บังเปล่าเหรอ บังไหมคะ ไม่บังเนาะ
หนูเอียงมัน
แล้วก็ท่าต่อไปนะคะท่านี้สำคัญค่ะให้ยืนเห็นนะคะ ยืนแล้วก็จับเก้าอี้ไว้ก่อนก็ได้ค่ะเพื่อนๆแล้วก็เตะขาเฉียงไป45องศาเห็นไหม เห็นนะคะ
ค่ะเห็น
เตะขาแต่คอ เตะขาค่ะ เฉียง 45 องศา ทำไปค่ะทำไป เตะไปด้านหลังอะค่ะ ทำไป ทำให้ได้มากที่สุดอะค่ะ จนกว่าจะเมื่อย นับไปค่ะอาจจะนับเซตละ15ครั้งแล้วก็หยุดก็ได้ค่ะแล้วก็เปลี่ยนข้าง15ครั้งแล้วก็หยุดแล้วก็สลับอีกข้างหนึ่งทำไปเรื่อยๆอะค่ะทำไปเรื่อยๆท่านี้ดีมากนะคะเพราะมันจะทำให้กระดูกบริเวณก้นแล้วก็กระดูกสะโพกเราทำงานค่ะเพื่อนๆนะคะอันนี้คือท่าที่4ค่ะนะคะจำได้เนาะจำได้สักท่าหนึ่งก็โอเคแล้วค่ะต่อไปท่าที่5นะคะท่าที่5คล้ายท่าเมื่อสักครู่นี้นะคะก็คือ เตะไปด้านข้างเมื่อกี้เตะเฉียงไปด้านหลังใช่ไหม45องศาแต่คนนี้เราเตะไปด้านข้างค่ะเตะไปด้านข้าง อันนี้ท่าบริหารสะโพก นะคะ เตะไปนับ1 2 3ทำสะโพกนิ่งๆนะคะ4 5 6 7 8 9 10โอเคไหมคะ สลับทำอีกข้างหนึ่งเหมือนกันค่ะนะคะไปยืนด้านนู้นแล้วก็สลับทำอีกข้างหนึ่งนะคะแล้วท่าต่อไปค่ะวันนี้เรายืนชิดกำแพงยืนชิดกำแพงข้างหลังเป็นกำแพงนะคะแล้วให้ย่อเข่าลง ย่อเข่าหลังชิดกำแพงนะคะเพื่อนๆหลังตรงไหมหลังตรงอยู่นะคะ นะคะแล้วก็ยืดตัวขึ้น นับหนึ่งค่ะเห็นไหมดิฉันยังมีเสียงกรอบแก๊บเลยค่ะ ย่อเข่าลงนะคะหลังชิดกำแพง นับสองค่ะ ย่อเข่าลง นับ3ทำอย่างนี้10ครั้งอันนี้คือท่าที่6แล้วนะคะ ท่าต่อไปค่ะท่าที่7ค่ะถ้าใครอยู่บ้านนะคะนอนหงายค่ะเอาหมอนเล็กๆวางใต้เข่านะคะหลังจากนั้นนะคะก็เก่งสะบ้า ให้เข่าตึงค่ะกดเข่าลงนะคะนับ1ถึง10ในใจค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะอันนี้นอนหงายเสร็จแล้วก็นอนคว่ำค่ะนอนคว่ำแล้วเตะขาขึ้นมาพับขึ้นมานะคะไปด้านหลังเหมือนกันค่ะนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะอันนี้คือท่าที่8นะคะท่าที่9ค่ะให้นอนอยู่กับพื้นนะคะแล้วก็ยกเข่าแล้วก็ดันขึ้นนะคะ เขาเรียกว่าหนีบต้นขาหนีบเข่าเข้าหากันนะคะแล้วก็ยกสะโพกขึ้น ดันขึ้นค่ะเกร็งบริเวณหน้าท้องด้วยนะคะก็นับค้างไว้นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ค่ะแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นนอนตะแคงยกขาข้างด้านสะโพกคล้ายๆท่ายืนเมื่อสักครู่นี้ค่ะแต่เราเปลี่ยนจากท่ายืนเป็นท่านอนเท่านั้นเองนับเหมือนกัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคไหมคะ10ท่าง่ายๆค่ะก็ เอาจำไปทำสักท่าสองท่านะคะหรือเวลาที่เราอยู่บ้านหรือว่าเราดูแลคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะคะท่านอาจจะเดินไม่ค่อยไหวเดินไม่สะดวกนะคะนอนติดเตียงหรือเปล่าเราก็ดูแลให้ออกกายบริหารแบบนี้ก็ได้สำหรับข้อเข่านะคะเพื่อนๆภาพค้างหรือเปล่าคะทำไมมันค้างอะ ของบอสค้าง อ่ะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะในเรื่องของข้อเข่าเสื่อมค่ะเราก็มีมาฝากเพื่อนๆนะคะแล้วก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยค่ะลองเอาไปทำดูสำหรับท่าบริหารป้องกันในการเป็นข้อเข่าเสื่อมนะคะแต่ว่าสำหรับ เมื่อกี้เพื่อนๆเห็นลุงใส่ชุด Bellys อยู่ใช่ไหมคะ มันจะมีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งค่ะที่มันเรียกว่า Muscle Support Legging นะคะซึ่งตัว Muscle Support Legging เนี่ยค่ะ เวลาเราใส่นะขออนุญาตที่จะต้อง ยืนดูนิดนึงอ้อมเห็นไหมคะ นะคะ ตัวนี้ค่ะเขาจะมีตัว Support เข่านะคะเป็นตัวกากบาทรูปตัว X เห็นไหมคะเพื่อนๆอันนี้เราออกแบบมาโดยเฉพาะนะคะเพื่อนๆเพราะว่ามันจะช่วยในการที่ support หัวเข่านะคะของเราไม่ว่าเราจะอยู่ในวัยผู้สูงอายุหรือเปล่าแต่ลุงคิดว่าเราใส่ตั้งแต่อายุขนาดนี้ค่ะมันก็จะช่วยทำให้เข่าของเราเนี่ยค่ะ ลดอาการ ทำงานของเข่านะคะแล้วก็ลดอาการบาดเจ็บด้วยสำหรับคนที่ปวดบวมแล้วนะคะอย่างเช่นลูกค้าท่านนี้ค่ะหลังจากที่ได้ใส่ผลิตภัณฑ์ของเราเพียงแค่3 เดือนครึ่งเท่านั้นเองปรากฏว่าเข่าค่ะดูที่ลูกสะบ้านะคะที่มันปูดโปนแล้วก็เข่าอะค่ะ ดีขึ้นนะคะอยู่ในทิศทางที่ดีขึ้นด้วยแล้วก็เดินได้สะดวกขึ้นนะคะ ท่านต่อมาค่ะเห็นไหมคะ เห็นอย่างชัดเจนเลยว่าน้ำหนักตัวเยอะค่ะแล้วเกิดอาการข้อเข่าเสื่อมแล้วด้วยแต่พอมาใส่ประมาณ1 เดือนอันนี้1 เดือนเนาะ1 เดือนกับ2 วันนะคะ เข่าที่บิดนะคะเข่าที่บิดนะคะก็เริ่มเข้ามาแล้วก็ได้รูปตรงขึ้นนะอันนี้แค่ใส่แค่1 เดือนนะคะถ้ามีโอกาสใส่นานขึ้นมันก็จะดีกว่านี้นะคะแล้วก็อย่างบางท่านค่ะเนี่ยที่มีอาการขาโก่งนะเห็นขาโก่งออกด้านข้างไหมคะ อาการขาโก่งเนี่ยก็ดีขึ้นด้วยรวมทั้งเส้นเลือดขอดค่ะเส้นเลือดขอดอันนี้เป็นผลพลอยได้ด้วยนะคะที่จะช่วยในการทำให้เลือดเนี่ยไหลกลับได้ดีขึ้นขาก็จะเรียวสวยงามขึ้นอันนี้คือผลิตภัณฑ์ของเรานะคะที่ Bellys จะเข้าไปช่วยได้นะคะซึ่งจริงๆนะคะเราก็สามารถที่จะทักไลน์เข้ามาคุยได้ที่บ้าน Bellys นะคะแล้วก็แฟนเพจของเราใน Facebook นะคะที่ชื่อชุดสุขภาพ Bellys นะคะแล้วก็มี Line แอด Bellys ที่เราจะคุยกับ staff ของเราได้พนักงานของเราได้ก็ยินดีให้บริการทุกท่านนะคะในวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านมากค่ะที่ให้โอกาสเราแล้วก็มา เป็นเพื่อนกันนะคะแล้วก็เอาข้อมูลดีๆเหล่านี้ค่ะไปสามารถแบ่งปันได้นะคะแล้วก็ทุกวันอังคารตอนเที่ยงนะคะถ้าเพื่อนมีโอกาสก็มาให้กำลังใจกันนะคะในรายการ Take Care ดูแลกันและกันนะคะโดยบอลลุงเบลลีสค่ะในช่องชุดสุขภาพเบลลีสค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณเพื่อนทุกคนมากๆนะคะขอบคุณค่ะนะคะแล้วพบกันใหม่อังคารหน้าค่ะสวัสดีค่ะ